สวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ชมครับ มื้อนี้แอดมินอยู่ที่บ้าน หัวขัวครับ ตำบลแกดำอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามเนาะครับ ตามมาเมืองตามมาดูต้น พันซาดสีทองครับพี่น้องคุณผู้ชม พันซาดสีทองนะครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็ รถจอดเต็มถนนเลยครับพี่น้องคุณผู้ชม เดี๋ยวให้มึงบรรยากาศด้านนอกก่อนนะครับ มันอยู่เส้นทางระหว่างบ้านหัวขัว สิไปบ้านโน่นสำราญเนาะครับพี่น้องคุณผู้ชม บรรยากาศในมื้อนี้ครับมื้อนี้ วันที่10ตุลาคมเนาะครับ10ตุลาคม มื้อนี้เป็นวันพระ บรรยากาศพี่น้องนักเสี่ยงโชค นักแสวงโชค หลั่งไหลมาหลายครับ ให้พี่น้องคุณผู้ชมในเมืองรถเนาะครับ ในเมืองรถนะครับ นี่ครับ
ไปทางไหนไปทางไหน
นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้อง สักการะเจ้าปู่เจ้าย่า
จ้าเจ้าปู่เจ้ายา
ครับมาจากทางไหนแม่
มาตาเจดำนี่แหละจ้า
ผู้นี้คือคุณแต่ผู้ใส่แว่นนี่
คุณมาดูมาดู
คือจังเคยพ้อกันอยู่ไสบ่
ประจำ
อัน
เลยไปนี่มันโนนสำราญเด้
โอ้เลื่อยไปเป็นบ้านโนนสำราญ
ครับอันนี้มาห้างนี้ยังค่อยเป็นนั่นบ้านหัวขวา
ครับ แต่ว่าสถานที่หมองนี่สิอยู่บ้านหนองไผ่โพธิ์ศรีแม่นบ่คือมันอยู่ระหว่างเนาะ
ระหว่างบ้านหัวขวากับโนนสำราญอยู่กึ่งกลางว่างสิ
ครับ มันอยู่กลางทงเนาะ
เพื่อบ้านหลวงไผ่หัวสีอยู่พูน
อ๋อครับครับ
ไกลกันแบบคนละโยชน์
ครับ กะว่าง่ายกะว่าบ้านหัวขัวเลยเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านหัวขัวเนาะ
ครับ
มาจากทางใดครับมื้อนี้
เขา ผมมาแต่ทางวันที่บาทนี่นะครับ
ได้เลขตัวใดบ่มื้อนี้
บ่ครับ
มาได้บ่
เพิ่นเดี๋ยวให้กันนะ
ข้างในเพิ่นเฮ็ดพิธีหยังครับตอนนี้
เพิ่นกำลังรำบวงสรวงกันเบิ่งไหมครับ
อ๋อครับครับ เดี๋ยวข้างในกำลังรำบวงสรวงครับ พาพี่น้องคุณผู้ชมเข้าไปเมืองบรรยากาศเนาะครับ นี่ครับพี่น้องคุณผู้ชมบรรยากาศ ทางเขานะครับ รถจอดเต็มเลยครับ เป็นทางเขาหน้าครับ ให้เมืองบรรยากาศเนาะครับ เป็นทางเขาหน้าครับ กาโยระหว่าง บ้านหัวขัวครับบ้านหัวขัวตำบลแกดำ อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามเส้นบ้านหัวขัวสิไปบ้านโน่นสำราญเนาะครับ กาโยกลางทงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องในเมืองบรรยากาศในตอนนี้สักก่อนครับ มองจอดรถ ที่เขาไปข้างในนี่ก็ไกลพอสมควรนะครับ ครับ มื้อนี้พี่น้องนักแสวงโชคเนาะครับ หลั่งไหลมาหลายเลยพี่น้อง สังเกตได้ครับ จากข้างทางเข้ามาเนาะ เพิ่นแล้วเหรอบ่พ่อ
บ่แล้วง่ายดอก
อ๋อครับ ครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็คึกคักเนาะครับ นี่ครับ บรรยากาศคึกคัก ระยะทางไกลพอสมควรจากหม่องจอดรถนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ อะไรพ่อ บ่ได้ขายลอตเตอรี่ บ่ <laughs> พอดีไพ่กันกระดานมา ถ้าจดเลขท้ายขออภัยเด้อ มันคือ
ครับ พี่น้องคุณผู้ชมครับ มื้อนี้เพิ่นก็มีพิธีการรำถวายครับ รำถวายปู่ย่า ต้นพันซาดสีทองเนาะครับ ผมก็ขออนุญาตตัดเสียงดนตรีออกไปครับพี่น้องคุณผู้ชม เพื่อว่ามันสิติดลิขสิทธิ์เนาะครับ ก็เลยตัดออกซะก่อน ป้องกันไว้ก่อนเนาะครับ ธรรมดาแล้วเพิ่นเปิดเพลงเปิดดนตรีเนาะครับ ร้องรำถวายอยู่ พี่น้องคุณผู้ชมก็สิพอเห็นบรรยากาศอยู่เนาะครับเนาะ ขออนุญาตตัดเสียงดนตรีออกไปครับ นี่คือต้นพันซาดสีทองครับ พี่น้องคุณผู้ชม สีทองทั้งต้นเลยครับ ต้นบ่ใหญ่ เป็นต้นน้อยๆครับ เป็นต้นลูก เป็นลูกไม้ที่หล่นอยู่ใกล้ๆต้นเนาะครับ ใกล้ๆต้นพันซาดสีทองก็สิมีต้นพันซาดใหญ่เนาะครับ แต่ว่าต้นใหญ่บ่ได้สีทองครับ ก็สิเป็นใบสีเขียวปกติ แต่ว่าต้นนี้มีความแปลกประหลาด คือมันสีทองแล้วก็สีเผือก สีขาวทั้งต้นเนาะครับ พอพี่น้องนักเสี่ยงโชค นักแสวงโชคทราบข่าวได้ข่าว ก็พากันหลั่งไหลมาขอโชคขอลาภ มาขอเลขขอหวยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้พี่น้องคุณผู้ชมได้เบิ่งต้นพันซาดสีทองนะครับ ซึ่งก็เป็นลูกไม้ที่หล่นบ่ไกลต้นนะครับ ที่เกิดอยู่ใกล้ๆกับต้นแม่เนาะครับ อันนี้เป็นต้นลูกครับ เป็นต้นน้อยๆ แต่ว่ามันเป็นสีทอง สีเผือก สีขาวเนาะ ก็แล้วแต่สิเบิ่ง ผู้จั่งหนึ่งก็ว่าสีทอง ผู้หนึ่งก็ว่าสีเผือก ผู้จั่งหนึ่งก็ว่าสีขาวครับ พี่น้องคุณผู้ชม ปกติแล้ว นี่ครับ ต้นแม่ ต้นพันซาดใหญ่ต้นนี้สิเป็นสีเขียว แต่ว่าต้นลูกที่เกิดมาอยู่ใกล้ๆต้นแม่นี่มันมีความแปลก ก็คือเป็นสีทอง สีเผือกจั่งที่เห็นนี่เนาะครับ ครับพี่น้องคุณผู้ชมครับ ต้นพันซาดสีทองต้นนี้ ได้รับความฮือฮาเป็นข่าวโด่งดัง หลังจากที่สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 กันยายน 2563 เลขที่ออก 244083 ครับ เพราะว่าก่อนเลขที่ออกเลขสิออกงวดนั้นเนาะครับ ก็มีนักแสวงโชคเซียนหวยคอหวย เพิ่นได้มาส่องใบไม้ แล้วเพิ่นก็เห็นเนี่ยเลข 83 นี่ครับ อยู่หม่องนี้แหละครับ ที่เป็นรอยคล้ายๆกับแมลงกินเนาะ ขออภัยนะครับที่กล้องเฮาบ่ได้จับปานใดเนาะ นั่นแหละครับ หลายผู้หลายคนมาก็เห็นเป็นเลข 83 เป็น 083 ก็เลยนำไปซื้อเลขซื้อหวย ซื้อสลากกินแบ่ง แล้วก็ได้ข่าวว่าถืกกันหลายเนาะครับ พันซาดสีทองก็สิเกิดอยู่บริเวณริมหนองน้ำครับ อยู่ใกล้ๆพันซาดสีทองนี่ก็สิมีหนองน้ำครับพี่น้องคุณผู้ชม แล้วก็สิมีตอไม้ขอนไม้ มีจุดสำหรับสักการะบูชา นี่ครับ มีหม่องจุดธูปนะครับ มื้อนี้ก็มีพี่น้องหลั่งไหลมาหลายครับมื้อนี้ รถแทบสิบ่มีหม่องจอดครับพี่น้องคุณผู้ชม บางท่านก็นำธูปเสี่ยงทายเนาะครับ ธูปใบ้หวยมาจุดมาขอ ก็ได้ตัวเลข 2 ตัว 3 ตัวเนาะครับ เลขจากธูปใบ้หวยหรือว่าธูปเสี่ยงทายครับพี่น้องคุณผู้ชม ให้พี่น้องเบิ่งจากของเซ่นไหว้หรือว่าเครื่องสักการะบูชาในมื้อนี้ครับ นี่ครับ มีบายศรี มีไข่ มีดอกไม้ มีพวงมาลัยเนาะครับ แล้วก็คอหวยผู้ใดมาก็ต้องมาจ้องมามองใบไม้ ใบพันซาดสีทองครับ หม่องนี้ครับ ที่เพิ่นได้เลข 83 ครับพี่น้องคุณผู้ชมนี่ครับ ตรงนี้ล่ะ งวดนี้พี่น้องเหลียวเห็นมองเห็นเป็นเลขตัวใดก็ใช้วิจารณญาณพิจารณาในการรับชมเนาะครับ พอได้เป็นแนวทางครับ คลิปนี้อาจสิยังบ่ทันได้ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการรำถวายเนาะ คลิปนี้ให้เห็นบรรยากาศต้นพันซาดซะก่อน ให้เบิ่งต้นพันซาดซะก่อนเนาะ เว้าความเป็นไปเป็นมา พามาเบิ่งทางเข้าทางออก พามาฮู้จักหม่องฮู้จักสถานที่ซะก่อน เดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับ พี่น้องคุณผู้ชมรอติดตามตัวเลขที่เพิ่นลงทรงหรือว่าเพิ่นรำถวายเนาะครับ ครับ คลิปนี้ครับพี่น้องคุณผู้ชมก็คือให้เห็นบรรยากาศทางเข้าทางออกคือผมว่านั่นละ ให้พี่น้องได้เห็นต้นพันซาดสีทองซะก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่น้องคุณผู้ชมที่อยากได้เรื่องตัวเลขเด้อบัดนี้ พี่น้องคุณผู้ชมที่รอลุ้นตัวเลขต้องเบิ่งในคลิปต่อไปเด้อครับ คลิปนี้อาจสิบ่มีตัวเลขที่เพิ่นลงทรง หรือว่าเพิ่นรำถวายเนาะครับ ผมให้เบิ่งบรรยากาศภายในสถานที่หม่องนี้ซะก่อน ให้พี่น้องคุณผู้ชมไปติดตามตัวเลขในคลิปหน้า เพราะว่าเพิ่นรำถวายมื้อนี้ หรือว่ามีการลงทรงนี่ก็ใช้เวลาโดนพอสมควรเนาะครับ บางฉากบางตอน บางคลิปบางเสียงอาจสิมีการตัดออกไปเนาะครับ เพราะว่าช่วงที่เพิ่นฟ้อนรำถวายนี่เพิ่นเปิดเพลงเนาะครับ เพื่อว่าสิบ่ได้มีปัญหาในเรื่องของลิขสิทธิ์ แล้วก็สิมีการสรุปเลขตัวเลขในคลิปต่อไปเนาะครับก็ให้พี่น้องคุณผู้ชมรอติดตามในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชม กดไลค์กดแชร์นะครับ พบพ้อกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ